ปัจจุบันประเทศไทยของเรานั้นเป็นที่ยอมรับในระดับสากลจากเหล่าทีมพัฒนาและผู้ให้บริการเกมจำนวนมาก ทำให้ช่วงหลังมานี้วิดีโอเกมหลายตัวได้มีฟีเจอร์ที่รองรับภาษาไทยมากขึ้น มีการแปลเพื่อให้ผู้เล่นได้เสพเนื้อหาความสนุกได้เต็มที่ ส่วนจะมีเกมอะไรบ้างนั้น วันนี้เราจะมาแนะนำให้ได้รับชมกันเลยนะครับผม ขอบอกไว้เลยนะครับผมว่าแต่ละเกมนั้นมันมากๆเลยนะครับ
Blood.
สวัสดีครับ ตอนนี้ทาง Channel ChonMaew มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับผม ก็ช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับผมก็ facebook.com/chonmaew ไว้สำหรับติดตามข่าวสารประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับผม ข่าวสารใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ ก็ติดตามกันได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับผม ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็นของ TikTok นะครับผมสำหรับคลิปสั้นคลิปเร็วนะครับผม ก็จะเป็นช่องทาง TikTok นะครับผม tiktok.com/@chonmaew นะครับผมก็เข้าไปกดติดตาม TikTok ได้นะครับผม ก็ในส่วนของช่องหลักของเราก็ยังเป็นช่องของ YouTube นะครับผมก็จะเป็น youtube.com/@chonmaew นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นลงคลิปหลักของเราเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกเกมหรือว่าคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามทั้ง 3 ช่องทางนี้ด้วยนะครับผม
ยามจันทราเที่ยงคืนลอยอยู่เหนือปีกนิลเรารอให้แสงสาดส่อง ทั้งชีวิตและความตาย ถวายเกียรติแด่พระแม่มิรันดา
เกมแรกกับเกมฟอร์มยักษ์ อีกหนึ่งแฟรนไชส์ชื่อดังระดับโลกอย่าง Resident Evil เป็นเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดในปี 2021 ที่พัฒนาและเผยแพร่โดย Capcom เป็นภาคต่อของ Resident Evil 7 Biohazard ในปี 2017 และเป็นเกมหลักลำดับที่ 10 ของซีรีส์ Resident Evil โดยผู้เล่นจะรับบทเป็นอีธาน วินเทอร์ ซึ่งออกตามหาลูกสาวที่ถูกจับตัวไปในหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ Village ยังคงรักษาคอนเซปต์เกมสยองขวัญการเอาชีวิตรอดจากเกมก่อนหน้านี้เอาไว้ ในขณะที่เพิ่มรูปแบบการเล่นที่เน้นแอคชั่นมากยิ่งขึ้น โดยผู้เล่นจะต้องค้นหาสิ่งของในสภาพแวดล้อมและจัดการทรัพยากรต่างๆ ที่มีอย่างจำกัด โดยจะมีจำนวนศัตรูมากขึ้นและเน้นการต่อสู้ที่มากยิ่งขึ้น ที่สำคัญเกมนี้ได้มีนักพัฒนาชาวไทยจากเพจ Noob Translator จับมือกับทีมพากย์ระดับแนวหน้าอย่างอนุดันสตูดิโอพัฒนา mod เกมให้มีซับไตเติลภาษาไทยและเสียงพากย์ไทย
เหลือกันแค่นี้เหรอ จากทั้งหมู่บ้านคุณเนี่ยนะ
เหลือกันแค่นี้เหรอ ไม่มีใครเหลือแล้ว
โปรเจกต์นี้มีสเกลที่ใหญ่มาก เพราะไม่ใช่แค่ตัวละครหลักเท่านั้นแม้แต่ตัวละครชาวบ้านหรือในหน่วยของคริสเรดฟิลด์ก็ยังมีทีมงานมาลงเสียงพากย์ให้แบบเต็มที่
ผมจะขับฝ่าออกไป ไลแคน และสุภาพบุรุษ ขอบคุณที่รอ มาเริ่มกันเลย
ทุกคนจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ของเกมพากย์เสียงไทยกันแบบจัดเต็มแน่นอน
พรุ่งนี้เราจะตายหากันหมด
หากใครชอบเกมแนวสยองขวัญเอาชีวิตรอดก็ไปหามาตำกันได้นะครับ
บ้าอะไรกันวะเนี่ย ทำไม
อีธานวินเทอร์ส
อีธาน คุณวินเทอร์ส
อีธานวินเทอร์
อีธาน อีธานผู้น่าสงสาร
อีธาน วินเทอร์ ขอต้อนรับ ปล่อยนะเว้ย
อยู่นิ่งๆตัว ฉันแปลกใจมากที่นายมาไกลขนาดนี้ ถ้านายเป็นอะไรไป ฉันคงเสียดายแย่
แกฆ่ามีอารีบฆ่าฉันแล้วจบงานซะสิ
I accepted a job once. Did it.
The Witcher 3 Wild Hunt พัฒนาและจัดจำหน่ายโดยค่ายเกมสัญชาติโปแลนด์ CD Projekt Red โดยอ้างอิงมาจากนิยายแนวแฟนตาซีเรื่อง The Witcher ที่ประพันธ์โดยนักเขียนชาวโปแลนด์ โดยเกมนี้เป็นภาคที่ 3 ต่อจาก The Witcher 2 Assassin of King ในปี 2011 และ The Witcher 1 ในปี 2007 โดยผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็น Geralt of Rivia นักฆ่ามอนสเตอร์ ซึ่งรู้จักกันในฐานะ Witcher
Couldn't hurt. Strongest memory, though.
แกเรียลออกตามหาลูกสาวบุญธรรมที่ชื่อซิริจากการถูกตามล่าโดยเหล่า Wild Hunt ซึ่งเป็นกองทัพจากต่างมิติ เนื่องจากต้องการจับและเอาพลังจากซิริ
Elder blood flows in Ciri's veins. Which is why the Wild Hunt wants to capture her. Desperate fathers have been known to do a lot to find their daughters.
โดยตัวเอกมีความสามารถทั้งในด้านการต่อสู้โดยใช้อาวุธและเวทมนต์ที่เรียกว่าทราย The Witcher 3 Wild Hunt หนึ่งในซีรีส์เกมที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกถึงขนาดได้รับรางวัล Game of the Year ถึงแม้ว่าผู้พัฒนาไม่ได้มีการทำภาษาไทยออกมาด้วยตัวเอง แต่แฟนๆเกมเมอร์ชาวไทยก็พยายามที่จะทำ mod เพื่อให้เหล่าเกมเมอร์ประเทศไทยได้สนุกกับเรื่องราวการเดินทางและการล่าอสูรสุดมัน
Geralt, this is my story. Let me finish telling it.
Horizon Forbidden West ผจญภัยสุดเขตแดนต้องห้าม ยินดีต้อนรับสู่การผจญภัยสุดยอดใน Horizon Forbidden West เกมแอคชั่นสวมบทบาทที่พัฒนาโดย Guerrilla Games และจัดจำหน่ายโดย Sony Interactive Entertainment วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2565 และเป็นภาคต่อของ Horizon Zero Dawn ที่ได้รับการตอบรับอย่างดีในปี 2560
There's nothing I wouldn't do.
Horizon Forbidden West เป็นเกม Open World ที่ให้คุณเล่นเป็นผู้เล่นเดี่ยว มีฉากหลังเป็นฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกาในยุคหลังเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ คุณจะได้ออกผจญภัยทำภารกิจหลากหลาย โดยใช้ทักษะการเอาตัวรอดและการต่อสู้ทั้งระยะประชิดและระยะไกล เผชิญหน้ากับศัตรูที่น่ากลัว ในโลกที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคร้าย สัตว์จักรกลที่ดุร้าย และผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ คุณจะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมายในทุกย่างก้าว แต่ไม่ต้องเป็นห่วง ตัวเกมรองรับภาษาไทยอย่างเต็มรูปแบบทั้งซับไตเติลและอินเทอร์เฟซให้การเล่นเกมนี้เหมาะสำหรับชาวไทยอย่างแท้จริง เนื้อเรื่องที่สนุกและ gameplay ที่สุดมันจะทำให้คุณติดอยู่หน้าจออย่างแน่นอน ยิ่งถ้าคุณเคยเล่นภาคแรกมาแล้ว คุณจะต้องฟินสุดๆ กับการผจญภัยในภาคใหม่นี้
But whatever comes, I will I'll be ready.
Jin. When we fight, we face our enemy head on. And when we take their life, we look them in the eye with courage and respect. This is what makes us samurai. There must be thousands of them. We will face death and defend our home.
Ghost of Tsushima เกมแนวแอคชั่นผจญภัยและลอบฆ่าที่พัฒนาโดย Sucker Punch Production และจัดจำหน่ายโดย Sony Interactive Entertainment สำหรับเครื่อง PlayStation 4 ตัวเกมนำเสนอเป็นโลก Open World ที่ให้ผู้เล่นได้สำรวจอย่างเป็นอิสระ คุณจะสวมบทบาทเป็นซามูไรผู้กล้าในการปกป้องเกาะซึชิมะ ระหว่างการลุกรานญี่ปุ่นครั้งแรกของมองโก ตัวเกมวางจำหน่ายเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2020 นักรบแห่งเกาะซึชิมะได้รับคำชมในเรื่องราวของภาพกราฟิกที่สวยงามและการต่อสู้ที่สมจริง ถึงแม้ว่าโลก Open World จะถูกวิจารณ์บ้าง แต่ด้วยเนื้อเรื่องที่น่าติดตามและการรองรับภาษาไทยทั้งในซับไตเติลและอินเทอร์เฟซทำให้เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามองสำหรับชาวไทย
I am samurai. I will sacrifice everything for my home.
Peggy 16.
เกมสุดท้ายผลงานจากเกมฟอร์มยักษ์จากค่ายเกมชื่อดังระดับโลก เจ้าพ่อเกมสาย RPG อย่าง Square Enix เจ้าของแฟรนไชส์ชื่อดังระดับโลกอย่าง Final Fantasy ในภาคนี้จะเป็น Final Fantasy 15 เนื้อเรื่องจะกล่าวถึงราชอาณาจักรลูซิส ดินแดนครอบครองคริสตัลสุดท้ายที่เป็นขุมพลังอำนาจของโลก โดยมีตัวเอกน็อกทิส ลูซิส เคลัม รัชทายาทที่ต้องร่วมกับพระบิดาในการปกครองแผ่นดิน จากการลุกรานของจักรวรรดินิฟไฮซึ่งต้องการคริสตัลดังกล่าว
なんで言わなかったんだよ。笑って送り出しただろ。
ใน Final Fantasy 15 โลกของเกมนี้จะคล้ายคลึงกับโลกจริงในปัจจุบัน ทั้งรถยนต์ ทางหลวง และสถาปัตยกรรมต่างๆ ซึ่งทางทีมงานได้จำลองสถานที่จริง เช่น กรุงอินชอมเนียจำลองมาจากโตเกียว และนครอัลติเชียจำลองมาจากเวนิส
初めからなかった。
王は必ずその証をお見せします。
ในเกมภาคนี้มีการแปลเป็นภาษาไทยทำให้เราได้ผจญภัยไปกับเรื่องราวของโลกแฟนตาซีได้อย่างเต็มที่ กราฟิกอลังการและ gameplay ที่น่าตื่นเต้น
じゃあ行くか。
ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ 5 อันดับเกมเกรด Triple A ที่รองรับภาษาไทย เพื่อนๆชอบเกมไหนกันบ้างครับ ใน 5 เกมนี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันในคลิปต่อไป